87ฟุตเทป35นาทีให้เหลือสนาทีเจเมตีวิตอเิเตอร์วันวันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้แต่ละมื้อแต่ละด a วันนี้มีงานใหม่เข้ามาอีกแล้วซึ่งพี่เขาก็ยนฟุตเทปมาให้ก้อนหนึ่งเออเฮ่อเชีย่ยกี่ไฟวะเนี้ย87เจคลิปเยอะแต่อาจจะเป็นคลิปสั้นลงทำาะไจริงเท่าไหร่วะ35แล้วพี่อยากได้กี่นาทีนะสนาทีเจเม,มผมบอกเลยนะครั้งนี้ผมจะไม่ทนผมเลยตอบกลับไปว่าได้ครับ ไอ้เชี่ยทำไงวะมันจะไหวแล้วเนี่โดยด้วยสมองอัจฉริยะของผมแล้วไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ผมเลยจัดให้พี่อ้มไปตามบีเป๊ะๆวันต่อมาผมเลยเอาไปเสนอพี่อ้มบอดจับตาจับตูดดูความสามารถของกูได้เลยสามสิบนาทีแล้วเลยหนึ่งนาทีโอ้ยสามสิบกว่าเลยสามสิบห้าสามสิบห้าเลยสามนาทีเดียวใช่เรานี่มันขั้นเทพจริงๆว่ะโอ้ยเหลือหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไม่ถึงด้วยโอ้เหลือครึ่งครึ่งอีกเฮ้ยแต่เนื้อหายังครบถ้วนเหมือนเดิมครบถ้วนมีทุกฟุตทุกเฟตโอ้โหอะต้องลองดูลเย

ครันี่ยครบทุกอันไปกันต่อเป็นไ,ไงอ่าดิตามยีบเลยเป็นไงอย่างดิเอิ่มอ,อย่างนี้แหละบอกมัาบอกว่าไงสามสิบห้านาทีเหลือเท่าไหร่เหลือแล้วค่มันต่ำกว่าสามนาทีอะเอ้อเป็นไงต่ำกว่าสามนาทีเขาทุกพูดไหม็ขาทุกพูดนะเขียนไหมมันผิดตรงไหนนะเออตรงใส่ผิดที่กูเองไอ้คนทอนเมื่อไร่ที่เมื่อะไรเป็นไงล่ะคำชมทั้งนั้นจบไปอีกหนึ่งงาน ถ้าใครอยากรู้ว่าที่ออฟฟิศเราจะเกิดอะไรขึ้นอีกกดติดตามไว้ด้วยไอ้สั์